เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมวินอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft อีกแล้วนะฮะคือช่วงนี้เล่น Minecraft บ่อยหน่อยนะผมเบื่อเกมอื่นนะ ฮะ คืออันนี้เราอยู่ใน Minecraft Hardcore อีกแล้วนะฮะ อันนี้คือ EP ที่1นะครับเพราะว่า EP แล้วก็จบแล้วนะครับตายนะครับคือ Minecraft Hardcore คือมันตายได้แค่ครั้งเดียวนะฮะบาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยผมเจอไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร Pillager Outpost หรือเปล่านะผมเดา เราทำ crafting table นะครับแล้วก็ sticks เยอะหน่อย โอเคได้ประมาณ16นะครับ ทำเป็น สัก20ก้อน ได้ pickaxe นะครับขวานนะฮะ โหทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เอาจริงนะผมว่าStone Sword มันไม่สำคัญมากเท่าไหร่เพราะว่า damage ของขวานมันทำได้มากกว่าอีกนะครับตัดไม้เยอะๆเลย โอเคตอนนี้เราได้มาเยอะมากเลยนะครับคือเหตุผลที่ผมเริ่มมาแล้วผมรีบตัดไม้เยอะๆเลยเนี่ยเพราะว่าผมอยากตัดให้มันแบบใช้ทีเดียวไปเลย แบบขี้เกียจมานั่งตัดบ่อยๆอะนะครับ คือคุณผู้ชมลองคิดว่าใน alternate universe อะ ผมอาจจะไม่ได้ลงไปบน creeper นั้นก็ได้นะ ผมอาจจะเลี้ยวไปทางอื่นใน Mineshaft แล้วผมก็จะรอดและทำซีซั่นและทำ EP 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาเรื่อยๆก็ได้นะ คือใน alternate universe อะถ้าใครลองคิดยังคือ Pillager มันโหดมากโหดกว่าแบบ เรียกว่ามันไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับ Zombie Skeleton อะมันโหดกว่านั้นเยอะเลยอะ Pillager Outpost คือมันแบบ Pillager มันโหดกว่าพวก Zombie Skeleton Spider อะไรพวกนี้เยอะนะครับ อุ้ยไก่เยอะเลยนี่ไงนี่ไงเนี่ยโอ้โหเนี่ย เจอแกะเป็นฝูงเลยปะขวานนะนั่นขวานมันตีแบบนะครับ เฮ้ยใครยิงกูวะอ๋อ Pillager ผมนึกว่า Skeleton นะตอนแรก โบะ ผมทำ smoker นะผมไม่รู้ทำไมนะผมโคตรขี้เกียจรอเลย ผมเป็นคนไม่ชอบรอพวกอะไรพวกนี้นานๆ มาเจนต้านี้มาเจนต้าปะ อันนี้ light gray อะ orange อันนี้ก็แดงนะ เตียงสีฟ้าว่ะ ผมลงไปแล้วกันนะไม่เลาะขอบแล้วครับ โอเคให้มันไหลไปตามทาง เฮ้ย ผมทำ bucket ดีกว่าวะ ผมเก็บน้ำไปเลยแล้วกันนะ ชึบ โอเค ทำนี้ เห็นปะ ก็ไวขึ้น ผมจะพยายาม เดินแบบเนียนๆนะครับ ขึ้นเลยดีกว่า <laughs> คือผมเข็ดเลยอะ จากตอนที่แล้วอะ ผมก็ไม่รู้จะเดินลงไปทำไมนะตอนนั้น ติดอะไรวะ อุ้ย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  เจออะไรเงี้ย Flint โอ้หมวก Respiration 3 อันนี้อะไร โห Mending Efficient เฮ้ย ของมันดีจริงนะเนี่ย Silk Touch ด้วยนะ แต่ว่าขวานด้วยทองด้วยความที่มันแบบ แตกง่ายนะครับ เฮ้ย กูทิ้งไปเหอะพวก โอ้ Flint and Steel เราทำเมื่อไหร่ก็ได้นะ เอาเป็นว่าผมได้นะ คือบริเวณนี้นะครับ ผมจะมาเซตโตรงนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยว สร้างบ้านก็เรื่องของมันอีกทีหนึ่งนะฮะ เราค่อยนะ เราค่อยสร้างนะครับ เก็บวางอะไรกัน โอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้บริเวณที่เราจะเซตแล้วนะ ตรงนี้มันเป็นทุ่งกว้างนะครับ เห็นว่าข้างบนมีเขานะครับ มีป่านิดนึง ทะเลทรายอยู่นู่นนะครับ คือมันที่กว้างเยอะนะครับ ผมชอบเป็นเพลนนะครับ ก็นี่เราได้ที่กว้างแล้ว เดี๋ยวเราก็เนี่ยเห็นปะ เราก็เริ่มจะเรียกว่าเซตแล้วนะฮะ เอาของออกมาเผาให้หมดเลยดีกว่าไป โอเคนะครับ ก็เราได้ที่ตั้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP 2 นะครับผม EP นี้เราก็ไม่ตายนะครับ ก็ดีจริงๆเลยนะ สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ โอเคครับผมก็หลังจากที่ผมปิดคลิปไปนะผมก็ไปเล่นนอกรอบมานิดหน่อยนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเกาะเหล็กนี่คือ เรามีเหล็กกันอยู่แล้วนะครับผมก็แค่เอามาสร้างเป็นเกราะเท่านั้นเองนะ ส่วนตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนแพลตฟอร์มข้างล่างเป็น stone brick นะครับก็คือเราเอาหิน cobblestone ไปเผานะครับแล้วก็มาทำเป็น stone bricks ทำเป็น layer ข้างล่างนี่ตรง เหมือนว่ากำแพงก็ทำเป็นขนแกะนะครับ ตรงนี้เรามี blast furnace โอ้มี copper ที่เราเผาไว้นะฮะ blast furnace นะครับมี smoker furnace ธรรมดา แล้วก็มีเตียงนะครับแต่ประมาณนี้ถ้าเดินตรงไปนะครับผมก็จะเจอฟาร์มไก่ที่ผม ทำไว้นะครับนี่มีไข่เก็บไว้ด้วยเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับเอาไปเลยไป ซึ่งมันออกไข่เยอะมากเลยนะ ไก่ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับผม แบบตอนแรกคือผมเอาเข้ามา5ตัวนะผมก็บรีดมันไปเรื่อยๆนะแล้วมันก็เยอะขึ้นเองนะฮะ ต่อไปเดินตรงมาจากฟาร์มไก่แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ คุณก็จะเจอกับนอนแป๊บนึง ก็จะเจอกับนี่นะครับก็คือเป็นทางตรงมาเลย เป็นฟาร์มข้าวนะครับไซส์กำลังพอดีของผมนะฮะ ก็ประมาณนี้ มันจะเป็น2 layer นะถ้าสังเกตดีๆคือข้างบนมันจะเป็น สูงกว่าหน่อยนึงนะแล้วก็ผมก็เอาให้มันต่ำลงมานะ เพื่อความสวยด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็พื้นมันเป็นพื้นต่างระดับอ่ะ ผมก็เลยทำเป็น2 layer ไปเลยที่นี่ฟาร์มข้างล่างขึ้นไหมครับเดินขึ้นบันไดก็เป็นฟาร์มข้างบน บ้านเราอยู่ใกล้ๆ Flower Biome นะ ผมทำเยอะๆไปเลยนะ36น่าจะพอดีแกะพอดีอะ สัก2บล็อก เอาลงไว้เท่ากันนะแต่ผมจะขยายหน่อยฟาร์มแกะมันใหญ่กว่านะครับ นี่ก็ใหญ่ละ ใหญ่กว่าไก่หน่อยนึงนะครับ นี่เราเว้นไว้สัก2บล็อกนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเอาแกะเข้ามา ขนาดเดินถอยหลังยังไวกว่าเนี่ย นี่แหละ คือตอนแรกอะลากมาแค่2ตัวมันช้านะครับ เนี่ย4เลยตอนผมลากไก่ผมก็ลากไก่มา5ตัวนะพร้อมกัน คือบริเวณนี้มันเยอะมากนะครับสัตว์ เอามาเดินเรียงกันมาเลยมา อันนี้ก็ด้วย เรียงไปอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย มา เข้ามาเลยนะเนี่ยมาเลี้ยงเลย เนี่ยจัดเลย โอบะ เนี่ยแล้วก็เอาขนของมันเนี่ยแหละมาทำ เราทำคาร์เปตมันทำสามารถให้เราปีนขึ้น เฟนซ์ได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของมันนะ อุ้ยขนขึ้นไวจังวะ เฮ้ยขนขึ้นไวเกินในพวกนี้ นะได้วอลพอดีเลย เอาเนี่ย 1 2 3ได้เรียกว่าบ้านแบบมีแค่กำแพงอย่างเดียวนะฮะแล้วมีบ้านนะครับตรงนี้นะครับมีฟาร์มไก่ฟาร์มแกะนะครับแล้วก็ฟาร์มข้าวนะก็เรียกว่าพอดีสำหรับ EP 1เลยนะฮะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ